โค้งสุดท้ายผู้สมัครลุยหาเสียงตามเกาะ เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายก่อนวันเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง สสแบบแบ่งเขตเอง ต่างก็เร่งลงพื้นที่หาเสียงอย่างเต็มที่ ล่าสุด นางสาวสุณัชชา โลสถาพรพิพิธ อดีตสสหญิงคนแรกของจังหวัดตรัง ผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ ได้ลงเรือลุยเกาะสุกรหาเสียง โดยมีประชาชนที่ทราบข่าวเดินทางมารอรับที่ประตูทางเข้าเกาะสุกรเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เดินลุยบอกว่ามาขอคะแนนเสียงจากทุกบ้าน ขอทุกเสียงในบ้านให้ชนะขาด ร่วมกันสร้างผู้แทนหญิงสมัยที่ 2 ขอทำงานต่อให้ประชาชนในพื้นที่ อย่างไรก็ตาม จากการลงพื้นที่เกาะสุกรในครั้งนี้ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่าบัตรเลือกตั้งครั้งนี้มี 2 ใบ แตกต่างจากการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 และมี 2 สีคือ บัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีม่วง และบัตรเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อสีเขียว ทำให้ผู้สมัครต้องใช้เวลาในการอธิบายถึงบัตรเลือกตั้ง และวิธีการลงคะแนนให้ประชาชนเข้าใจ หวั่นจะเกิดบัตรเสียจำนวนมาก สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 3 มีผู้สมัครทั้งหมด 16 คน ทางด้านนางสาวสุณชา โลสถาพรพิพิธ ผู้สมัครสสเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดตรัง พรรคประชาธิปัตย์บอกว่า ตนมั่นใจว่าจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเขตเลือกตั้งที่ 3 เพราะที่ผ่านมาได้ทำงานช่วยเหลือประชาชนและแก้ไขปัญหาในพื้นที่มาโดยตลอด และช่วยผลักดันโครงการ รวมทั้งผลักดันสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตรังมาโดยตลอด โดยเฉพาะของพี่น้องชาวเกาะสุกรคือ แตงโมเกาะสุกรให้เป็นสินค้า GI หรือขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ รวมทั้งช่วยจัดหาตลาดจำหน่ายเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรด้วย อย่างไรก็ตาม สำหรับจังหวัดตรังมีเกาะทั้งหมด 3 เกาะคือ เกาะลิบง เกาะมุก และเกาะสุกร มีหน่วยเลือกตั้งรวมทั้งหมด 10 หน่วย ผู้มีสิทธิ์รวมกว่า 7,000 คน โดยเกาะสุกรอยู่ในเขตเลือกตั้งที่ 3 เป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 4 หน่วย ผู้มีสิทธิ์กว่า 2,000 คน
นี่ไหมขึ้นซาเล้งเลยเดินก่อน
สอสอคือนะจ้าโรสดาคนที่ วันก่อนมาแบบไม่เบอร์ที่วันนี้มาพร้อมเบอร์
วันนี้มา
โหลเรามาเบอร์อะไร
เบอร์สองค่ะ
เบอร์สองค่ะ
จริงก็เบอร์สอง
ข้อไม่มาข้อเสียกไม่มาข้อถูกเสียงในบ้าน รวมกันสร้างผู้แทนสมัยที่สองเบอร์สองได้มาทำงานกันแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดียวนั่นพอต้นข้าวหัวจะได้รับบัตรสองใบบัตรเลือกตั้งมาสองใบ พอเปิดมาปุ๊บเจอบัตรสีม่วงกันเล่งเลยเลขสองนั่นเหลือคนแล่เลขสองแล้วกากบาทข้างล่างงามๆอย่ากาทับตัวเล็กนะกากบาทข้างล่างงามๆนะมาแกนะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็แค่พับเก็บตั้งไว้ก่อนเรามีอีกใบหนึ่งเปิดมาปุ๊บเจอสีเขียวนั่นบัตรพักเลือกนายกเลย หลักประชาธิปัตย์ฝากกันเบอร์26ลงมาข้างล่างๆแต่อย่างไรเห็นนะมาแกนะ
ค่ะบายบายเลย
26มีโลโก้พรรคเราก็เขียนว่าประชาธิปัตย์เรากายงามๆเราพับเก็บอีกใบนึงเราอย่าถือไปใบเดียวมันถือไปสองใบนะ
อธิบายฟังหรือดังที่เขามาเสียงก็ไม่อยากอธิบายเราบางที่เราไม่ใช่รู้แล้วลูก
นี่อธิบายเรียบร้อยแล้วพอบอกเลขกัน
จ้าจ้าจ้า จ้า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 
นะอย่าลืมนะวันอาทิตย์เจ14วงปฏิทินไว้เลยเปิดมาปุ๊บเจอบัตรสีม่วงสีม่วงนี่สีไทยๆแบบนี้สีพันเนียนเปิดสีม่วงนี่เหลือคนเลยกาผีเลยเบอร์2เบอร์2นะแล้วมีอีกใบหนึ่งสีเขียวเราฝากประชาธิปัตย์กันอยู่ที่เบอร์26นะกายกันนะแล้วก็พับเก็บได้เรียบร้อยยันไปใส่ในลังกันนั่น
จ้า ไม่ลืม ตะวัน
นะ
แต่คนสวยเลยไม่เคยเร็วนะเบอร์สองนะ
เดี๋ยวพับล็อกบ้านเราไปใส่ในลัง
จ้า
ค่ะฝากกันนะเบอร์2เราสู้แกอยู่ไหม
ใช่อ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะบางสวัสดีค่ะบางซ้อนฝากกันนะเบอร์2นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะซอซอผมเองค่ะเบอร์2ฝากกันนะค่ะเดี๋ยวกันสร้างผู้แทน
ว่ากันเบอร์สองนะ
ดู อยากได้ลำโพงมากเลยตอนนี้ มีฝากกันนะคะจากลาดค่ะแกงบันบีค่ะจากลาดจากลาดค่ะมาเที่ยวซอซอสุรชาค่ะเบอร์2เบอร์2
ที่ดังท่าอยู่นั่นเอง
มา เอาหนังไทย เด็กของเราอยู่ดี รถจริงเอาเลย ใช่ นี่แกได้มือถือเครื่องนึงรถบัส ฝากบอกกันนะ
คนสวยคนนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ รวมกันสร้างผู้แทนเบอร์2ค่ะเดี๋ยวนี้พักกันนะคะขอบคุณค่ะ มาทุ่มเกมพิพัฒน์เกมพิพัฒน์เจ้าแม่ก็มู่แล้วนะ
ยายนะเจ้าแม่
ได้แล้ว
คุณแม่ในบ้าน
ค่ะ
มาแกมาเรื่องล่ะ
นะจะพามาไปใช่กัน
จ้า
นะเดี๋ยวนี้
ไม่ก็แกก็มีรู้หลังไปนี่ก็ก้อนตัวบัตร
เห็นเหลเราก็ไม่รู้
เลยห่วงให้เป็นไปยังต้องไปอยู่ล่ะ
ไม่ร้องไปแล้วนายก
ปังกันปังกัน
ปักเบอร์26
มีบอก
ได้
แล้ววันนี้สรุปไปฟังพอรับบัตรมาปุ๊บมันเตินจะได้บัตรส่งใบ
จ้า
เปิดมาปุ๊บเจอบัตรใบสีม่วงนะเน้นย้ำว่าใบสีม่วงเหลือก้น
จ้า เออนี่ห่วงไว้เพราะนี่ห่วง
เหลือก้นเบอร์2มีแกเล็กอย่างเดียวไม่มีเชื้ออะไรเลย เราแค่ปรับเก็บก่อนเดี๋ยวลืมตั้งไว้
เออเออเออ
พอเปิดมาปุ๊บเจอบัตรอีกใบหนึ่ง
อ่า
บัตรสีเขียวนี่ แล่มาปุ๊บตรงนี้ไงตรงที่ว่ามีทางเลขทางโลโก้ภาคเราเชื้อภาคประชาธิปัตย์แน่ลงมาข้างล่างอีกในใบนั้นสีเขียว เบอร์26เรากายงามๆเราพับเก็บอีกใบหนึ่งเราซื้อบัตรไปสองใบอย่าลืมนะอย่าลืมตั้งไว้นะเอาสองใบอย่างนั้นเขาจะมีกรรมการบอกไว้ให้ชัดเจนสงสัยอะไรก็ถามกรรมการเห็นไหมนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สองสีม่วงบัตรสีม่วงใส่เบอร์สองทุกคนยกครัวนะจ๊ะยกครัว
Trangstory รายงาน